วันนี้จะพามากิน ramen ร้านดัง ร้านนี้นะคะ เปิดรับลูกค้าแค่ หกสิบเก้า คนต่อวันเท่านั้น ร้านนี้มีชื่อว่า หกสิบเก้า Rockmen เป็นร้านเล็กๆ ตั้งอยู่ในซอยทองหล่อ สิบสาม เล็กจริงไหมก็ดูเอาค่ะ นั่งได้แค่ หก คนต่อรอบเท่านั้น และเขาจะเสิร์ฟ ramen แค่ หกสิบเก้า ชามต่อวัน ใครมาจองไม่ทันก็อดกินนะจ๊ะ แต่บุญเรายังมีโชคดีวันที่ไปคนไม่เยอะ รอไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้โต๊ะ ลืมบอกไปว่า ramen ร้านนี้เป็น ramen น้ำใส สไตล์แบบโชยุ ramen แล้วก็แบบซุปเกลือ ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เรื่องคุณภาพคงไม่ต้องพูดถึงขนาดแค่จะวางเส้นนะยังต้องมาหวีเรียงเป็นเส้นผมแอนนะยังไม่เคยหวีขนาดนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอนเลือกเมนูโชยุร็อกเมนท็อปปิ้งนะมีไข่ดองซีอิ๊วหน่อไม้ดองนะต้นหอมซอย หมูชาชู แล้วก็ไก่แบบ slow cook นะคะ ซึ่งจะบอกว่าโชยุนะเขานำมาจาก สาม เมืองดังของญี่ปุ่นนะคะ แล้วมาหมักรวมกันเป็นเวลา หนึ่ง เดือนก่อนจะเสิร์ฟให้กับลูกค้า น้ำซุปมีความหอมของโชยุและมันไก่รสชาติก็ไม่เค็มเกินไปกำลังดีค่ะ เส้นมีสัมผัสที่ลื่นเหนียวนุ่มนะ จะบอกว่ากินกับน้ำซุปนะคะ เข้ากันได้ดีมากเลย ส่วนชามนี้นะคะก็คือชิโอะไพตัน ซึ่ง base ของน้ำซุปเนี่ยก็จะมีความขุ่นกว่า แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ส่วนท็อปปิ้งก็จะมีความคล้ายกันกับตัวโชยุ ramen เมื่อกี้ที่แอนทานนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาลองชิม ร้านนี้เขาเปิดแค่ สอง รอบ คือรอบเที่ยงและรอบเย็น ใครจะมาแนะนำให้มาจองคิวล่วงหน้า แต่เขาไม่รับจองทางโทรศัพท์นะจ๊ะ ต้องมาด้วยตัวเองและลงชื่อเอาไว้ค่ะ ยังไงขอให้ทุกคนได้มีโอกาสมาลองชิมนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย